คุณเคยสังเกตไหมคะ น้องหมาน้องแมวที่เคยร่าเริง อยู่ๆเงียบๆลงแบบไม่มีสาเหตุ เขาอาจไม่ได้แค่เบื่อ แต่อาจกำลังเศร้าอยู่เงียบๆ ในตอนนี้หมอจะพาคุณมารู้จักกับภาวะซึมเศร้าในสัตว์เลี้ยง ทั้งสาเหตุสัญญาณเตือน และวิธีดูแลหัวใจเล็กๆของพวกเขาให้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เพราะสัตว์เลี้ยงก็มีหัวใจ และบางครั้งเขาแค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vet and Pet Story เหมือนเช่นเคยนะคะ พื้นที่อบอุ่นสำหรับคนรักสัตว์ วันนี้หมอจะคุยกับทุกคนในหัวข้อที่เราได้คำถามมาบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือน้องแมวเหงาเป็นไหมคะหมอ สัตว์เลี้ยงซึมเศร้าได้จริงหรอ คำตอบก็คือเป็นได้ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เป็นได้เฉยๆนะ แต่ยังสามารถส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและใจของน้องๆได้ในระยะยาวเลยวันนี้เราจะคุยกันแบบสบายๆว่าภาวะซึมเศร้าในสัตว์เลี้ยงคืออะไร สาเหตุเกิดจากอะไร เราจะสังเกตได้ยังไง และเราจะช่วยน้องได้ยังไงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะซึมเศร้าไม่ใช่แค่ความเศร้าแบบผ่านๆ แต่เป็นภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อพฤติกรรม ความอยากอาหาร พลังงาน และกิจวัตรประจำวัน ซึ่งในสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมว ก็สามารถมีอาการที่เข้าได้กับภาวะนี้เช่นเดียวกับมนุษย์นะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่าสมองของสัตว์เลี้ยงมีกลไกทางอารมณ์ใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะในสมองส่วนที่เรียกว่า Limbic System ซึ่งควบคุมเรื่องอารมณ์ ความกลัว ความรัก และความรู้สึกปลอดภัย ตัวอย่างอย่างเช่น สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งควบคุมความกลัวและความเครียด และสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความทรงจำ สองส่วนนี้จะทำงานร่วมกันในสัตว์เลี้ยงไม่ต่างจากในคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งมากระทบทางจิตใจอย่างเช่น การจากลา การเปลี่ยนแปลง หรือความโดดเดี่ยว สมองของน้องก็สามารถตอบสนองด้วยการหลั่งฮอร์โมนความเครียดต่างๆ เช่น คอร์ติซอล ออกมาในปริมาณที่สูงได้ ฮอร์โมนนี้นะคะ ถ้าออกมามากเกินไป หรือออกต่อเนื่องนานๆ ก็จะทำให้เกิดอาการที่คล้ายกับภาวะซึมเศร้าได้ อย่างเช่น เบื่ออาหาร ไม่อยากเคลื่อนไหว นอนไม่หลับ หรือหลับมากเกินไป ไม่มีแรงจูงใจในการทำกิจกรรมอะไรเลย ในทางพฤติกรรมศาสตร์สัตว์นะคะ ยังพบว่าสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมาและแมวเนี่ย เป็นสัตว์สังคมที่มีความสามารถในการเรียนรู้ผ่านการเลียนแบบ และก็ยังสามารถสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับเจ้าของได้ คล้ายกับความผูกพันของแม่กับลูกในคนเลย นักจิตวิทยาศาสตร์เรียกภาวะนี้ว่า attachment bond นะคะ ซึ่งหากความผูกพันนี้ขาดหายไปกระทันหันอย่างเช่น เจ้าของเสียชีวิต หายตัวไป หรือไม่ใส่ใจนานเกินไป ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมซึมเศร้าแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรังได้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คืองานศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ด้านพฤติกรรมสัตว์ที่ศึกษาเรื่องอารมณ์ในสัตว์มายาวนาน เขาชี้ให้เห็นว่าสัตว์มีความรู้สึกซับซ้อนและตอบสนองทางอารมณ์คล้ายมนุษย์ในหลาย ๆ สถานการณ์ ทั้งความโศกเศร้าสูญเสียหรือแม้แต่ความหวัง เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าน้องหมาน้องแมวเหงาเป็นไหม คำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นแน่นอนค่ะ เพียงแต่เขาไม่สามารถบอกเราเป็นคำพูดแบบมนุษย์ได้เท่านั้นเอง สัตว์เลี้ยงที่เคยร่าเริงอารมณ์ดีกระดิกหาง เดินตามเจ้าของตลอด แต่จู่ๆก็เงียบเฉยไม่สนใจอะไรเลย บางครั้งนั่นอาจจะไม่ใช่แค่เหนื่อยหรือเบื่อนะคะ แต่คืออารมณ์ด้านลบที่กำลังสะสมอยู่ในใจของเขาแบบเงียบๆ และเพราะเขาพูดไม่ได้ หน้าที่ของเราก็คือเข้าใจ และสังเกตให้มากพอว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในใจเขาหรือเปล่า สาเหตุที่ทำให้น้องหมาน้องแมวซึมเศร้าเกิดจากอะไรได้บ้าง สาเหตุหลักๆที่หมอเจอบ่อยๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ หนึ่ง การสูญเสียอย่างเช่น เจ้าของเสียชีวิต ย้ายออกจากบ้าน หรือแม้แต่น้องหมาที่โตมาด้วยกันตายจากไป ข้อที่สอง การเปลี่ยนแปลงในบ้าน มีการย้ายบ้าน เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ มีคนใหม่หรือสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามา ข้อสาม ความเหงา อยู่บ้านคนเดียวทั้งวัน ขาดการเล่น ขาดความสนใจจากเจ้าของ สี่ ภาวะเจ็บป่วยเรื้อรัง บางตัวป่วยแล้วเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนเดิม ทำให้เขารู้สึกเบื่อและหดหู่ และข้อห้านะคะ ความเครียดจากสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เสียงดัง มีการทะเลาะ หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคง หมออยากย้ำนะคะว่าไม่ใช่ทุกความเงียบคือความเรียบร้อย บางทีน้องนั่งเงียบ ไม่เล่น ไม่มองหน้า อาจไม่ใช่เพราะเป็นมิตรภาพแบบสงบ แต่ว่าน้องอาจจะกำลังเศร้าอยู่ก็ได้นะคะ มาดูวิธีสังเกตยังไงนะคะว่าน้องกำลังเศร้าอยู่ อย่างที่หมอเคยบอกไว้นะคะว่าน้องหมาน้องแมวเขาพูดไม่ได้ แต่เขาสื่อสารผ่านพฤติกรรมและภาษากาย เวลาน้องรู้สึกเศร้า เหงา หรือซึม น้องมักจะไม่แสดงออกแบบชัดเจนทันที แต่จะแบบค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมไปทีละนิดแบบเงียบๆ จนเจ้าของบางคนมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่น้องมีอาการแล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะก็คือการสังเกตสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ พฤติกรรมที่บ่งบอกนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ไม่ตื่นเต้นเมื่อเจอเจ้าของ จากที่เคยดีใจกระดิกหางวิ่งมา วันนี้กลับเฉยเมยเหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ข้อสอง เบื่อกิจกรรมที่เคยทำ เดินเล่นนอกบ้านก็ไม่เอา เล่นบอลก็ไม่สนใจ ของเล่นชิ้นโปรดก็ไม่แตะเลย ข้อสาม กินน้อยลง หรือกินมากผิดปกติ บางตัวไม่ยอมแตะอาหารเลยเป็นวันๆ บางตัวกลับกินมากผิดปกติ เหมือนเป็นกลไกระบายความเครียด ข้อสี่ น้องจะนอนทั้งวันหรือละเมอบ่อย สัตว์ที่เศร้าจะนอนมากขึ้น หลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ หรือบางตัวก็หลับตื้นไม่หลับสนิท ร้องคราง หรือมีการละเมอ ข้อ ห้า น้องจะเห่าหรือร้องหอนเมื่ออยู่คนเดียว สัญญาณที่เกิดจากความรู้สึกไม่ปลอดภัยและเหงาอย่างรุนแรงนั่นเอง และข้อที่ หก นะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมก้าวร้าวหรือหวาดกลัว บางตัวไม่กล้าเข้าใกล้ใครเลย บางตัวก็กลับหงุดหงิดง่าย กัดแม้แต่เจ้าของตัวเองเป็นต้นนะคะ พฤติกรรมที่บ่งบอกว่าน้องแมวอาจจะซึมเศร้าก็อย่างเช่น หนึ่ง เก็บตัวมากกว่าปกติ น้องแมวจะเป็นสัตว์รักอิสระก็จริง แต่ถ้าจากที่เคยมานอนตักเปลี่ยนเป็นหลับใต้เตียงทั้งวัน แบบนี้ก็ไม่ปกตินะคะ สอง เลียตัวเองมากไปจนขนร่วงเป็นหย่อมๆ อันนี้เป็นพฤติกรรมซ้ำซากที่แมวใช้ปลอบใจตัวเองเวลาวิตกกังวล หรือมีอาการซึมเศร้า ข้อ สาม ฉี่ไม่เป็นที่ แมวบางตัวก็จะแสดงออกโดยการฉี่นอกกระบะทราย อย่างเช่นฉี่บนเตียง หรือที่นอนของเจ้าของ เพื่อส่งสัญญาณว่าฉันอยากจะได้ความสนใจ ข้อ สี่ ร้องเรียกหรือเงียบผิดปกติ บางตัวจะร้องเหงาๆตลอดทั้งคืน ขณะที่บางตัวจากที่เคยช่างพูด กลับเงียบเหมือนไม่มีเสียง และข้อที่ ห้า น้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน เพราะไม่กินอาหารหรือเครียดจนระบบย่อยอาหารทำงานแย่ลงนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ เจ้าโมจิน้องหมาที่เสียเพื่อน โมจิเป็นน้องหมาพันธุ์ชิสุอายุประมาณ หก ปีนะคะ ปกติจะอยู่กับซูชิ น้องหมาอีกตัวที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ทั้งสองสนิทกันมาก เล่นด้วยกันทุกวัน กินนอนด้วยกัน แต่วันหนึ่งซูชิป่วยกระทันหันและเสียชีวิต โมจิในวันรุ่งขึ้นก็เริ่มเงียบ ไม่กินข้าว ไม่เล่น ไม่เห่าเลย ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เจ้าของพาโมจิมาหาหมอ เพราะเริ่มน้ำหนักลดแล้วก็นอนทั้งวัน คุณหมอตรวจร่างกายทุกอย่างปกติ เลยประเมินว่าเป็นภาวะซึมเศร้าอันเกิดจากการสูญเสียเพื่อนสนิท หมอแนะนำว่าให้เจ้าของหากิจกรรมใหม่ๆให้โมจิ อย่างเช่นพาเดินเล่นทุกวัน เปิดเพลงคลาสสิกเบาๆ สร้างกิจวัตรใหม่ และให้เวลากอดพูดคุยกับโมจิให้มากขึ้น หลังจากสองสัปดาห์ผ่านไป โมจิก็เริ่มกินได้ เดินตามเจ้าของมากขึ้น และในที่สุดก็เริ่มกลับมาสนใจของเล่นตัวโปรด และอีกเคสหนึ่งนะคะ ชื่อน้องมิว แมวขี้อ้อนที่โดนเจ้าของเปลี่ยนเวลาทำงาน น้องมิวเป็นแมวเปอร์เซียที่ติดเจ้าของมากค่ะ เจ้าของเคยอยู่บ้านเกือบทั้งวัน แต่หลังจากเปลี่ยนงานกลายเป็นไม่อยู่บ้านตั้งแต่เช้าจนดึก สัปดาห์แรกน้องมิวเริ่มนอนใต้โต๊ะ ไม่ยอมออกมา พอเจ้าของกลับบ้านก็ไม่มารับเหมือนเดิม นานวันเข้าก็เริ่มเลียขาจนขนหายเป็นวง และฉี่บนเตียงทุกคืน คุณหมอแนะนำว่าให้เจ้าของติดกล้องดูพฤติกรรมน้องตอนอยู่บ้าน ก็พบว่าน้องเดินไปนั่งหน้าประตูวันละหลายชั่วโมง เหมือนรอเจ้าของกลับบ้าน วิธีแก้ก็คือให้เจ้าของสร้างกิจกรรมเสริม อย่างเช่น เปิดวิดีโอเสียงเจ้าของ เปิดหน้าต่างให้มองวิว และวางเสื้อผ้าที่มีกลิ่นเจ้าของไว้ใกล้ที่นอนของน้องมิ้ว สองสัปดาห์ต่อมานะคะ พฤติกรรมเลียตัวเองลดลง น้องเริ่มเล่นกับของเล่นมากขึ้น และก็กลับมานอนบนเตียงอีกครั้ง หมออยากให้ทุกคนจำไว้นะคะว่าสัญญาณของความเศร้าในสัตว์เลี้ยงอาจไม่ได้ดังชัดเจน แต่มันซ่อนอยู่ในความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เราจะต้องใส่ใจ การเฝ้าดูพฤติกรรมประจำวันของน้องหมาน้องแมว และรู้ทันว่าเขากำลังส่งสัญญาณอะไรมา เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราช่วยเขาได้ทันท่วงทีนะคะ ต่อมาเรามาดูว่าแล้วเราจะช่วยน้องได้ยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่ง กลับมาใส่ใจอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง ลองให้เวลาคุณภาพกับน้องทุกวันนะคะ อย่างเช่น ลูบตัว เล่นด้วย พูดคุยกับเขา อย่าปล่อยให้น้องอยู่ลำพังแบบนานเกินไป ข้อที่สอง สร้างกิจวัตรประจำวันที่มั่นคง สัตว์เลี้ยงจะชอบกิจวัตรค่ะ อย่างเช่น กินข้าวเวลาเดิม เดินเล่นเวลาเดิม จะช่วยให้น้องเขารู้สึกปลอดภัย ข้อสาม หาของเล่นกระตุ้นสมอง ของเล่นใหม่ๆ หรือกิจกรรมที่น่าสนใจ จะช่วยให้น้องมีความกระตือรือร้นมากขึ้น อย่างเช่น ตุ๊กตาเคลื่อนไหว อาหารซ่อนในลูกบอลเป็นต้น ข้อที่สี่ ให้เวลาแต่ไม่บังคับ อย่าเร่งรัดน้องให้กลับมาร่าเริงในวันเดียวนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนคนเลย และข้อห้า ปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติม ถ้าน้องมีอาการนานเกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนาะ หรืออาการหนักขึ้น แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อประเมินว่าเกี่ยวกับสุขภาพกายไหม หรือเป็นที่สุขภาพใจกันแน่ สุดท้ายนะคะ หมออยากจะฝากไว้ว่าหมาแมวอาจพูดไม่ได้เหมือนเรา แต่เขารู้สึกได้ค่ะ ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้เขาได้ก็คือ ความรักที่สม่ำเสมอ และการสังเกตอย่างเข้าใจ หลายครั้งที่สัตว์เลี้ยงกลับมาร่าเริงได้อีกครั้ง เพราะได้รับความรักความใส่ใจ และความเข้าใจจากเจ้าของ วันนี้หมอหวังว่าทุกคนจะเข้าใจน้องหมาน้องแมวมากขึ้นนะคะ และถ้าน้องมีพฤติกรรมแปลกไป อย่าคิดว่าแค่เบื่อหรือดื้อ แต่อาจจะเป็นสัญญาณจากใจของเขาก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ดูแลตัวเองและน้องๆที่บ้านให้สุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ